กล้องวงจรปิด 2 กล้องในตัวเดียวที่วันนี้เดนโก้จัดให้ในราคาเพียง 990 บาท เลิกซื้อของก๊อปของไม่มีแบรนด์ เพราะเดนโก้ IP Twin ของแท้ การันตีโดยคุณเอมี่ และรีวิวจากผู้ใช้จริงอีกเพียบ ด้วยความคมชัดระดับเทพที่ให้มาถึง 2 กล้องในตัวเดียว สุดยอดกล้องบ้านแห่งปี ติดตั้งง่ายใน 30 วินาที Dengo IP Twin กล้องติดบ้านไร้มุมอับที่ให้ความคมชัดมาถึงระดับ Full HD ทั้ง 2 กล้อง กล้องตัวบนเน้นจับภาพประตูบ้าน หรือในที่ที่มีคนเดินผ่านเยอะๆ เพื่อไม่ให้พลาดทุกวินาที ส่วนกล้องตัวล่างสามารถหมุนรอบทิศทางได้ถึง 355 องศา เก็บครบทุกมุม และยังติดตามการเคลื่อนไหวด้วย AI อัจฉริยะ ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหว พร้อมแจ้งเตือนเข้ามือถือของคุณทันที หรือจะติดตั้งกล้องให้หันไปคนละฝั่งทำให้ได้ภาพมุมกว้างขึ้น เหมือนติดกล้อง 2 ตัวในราคาแค่ตัวเดียว และที่สำคัญสามารถดูภาพสีได้ตลอด 24 ชั่วโมงด้วย LED 15 ดวง พร้อมโหมด smart ที่จะเปิดให้เห็นเป็นภาพสีเมื่อตรวจพบการเคลื่อนไหว Dengo IP Twin กันน้ำกันฝนระดับ IP65 ไม่ว่าฝนจะตกหนักหรือพายุเข้าก็ไม่สะเทือน จะติดในบ้านหรือนอกบ้านก็หายห่วงได้เลยครับ ไม่มีเน็ตก็ใช้ได้ แถมยังติดตั้งง่ายใน 30 วินาที ขั้นแรกกดไปที่การเชื่อมต่อ AP จากนั้นเลือก Wi-Fi ของตัวกล้อง เท่านี้ก็สามารถดูภาพได้ทันที หรือถ้าต้องการดูภาพออนไลน์จากทั่วโลก ให้เลือกเชื่อมต่อกับ Wi-Fi บ้านของคุณได้เลย IP Twin ตัวเดียวครบจบทุกองศา พิเศษ เฉพาะคนที่เห็นคลิปนี้ 100 ท่านแรกเท่านั้น รับไปเลยคูปองแทนเงินสดมูลค่า 200 บาทสำหรับการสั่งซื้อครั้งถัดไป ทั้งหมดนี้รับไปเลยในราคาพิเศษเพียง 990 บาท รับประกัน 1 ปีเต็มจากแบรนด์เดนโก้สินค้ามีปัญหาใน 7 วัน สามารถส่งเคลมผ่าน7-Eleven ได้ทุกสาขา เก็บเงินปลายทางทั่วประเทศไทย
ใครที่ยังไม่มีกล้องเลิศๆแบบนี้ สามารถสั่งซื้อได้ช่องทางทางด้านล่างนี้นะคะเลิศจริง